สวัสดีครับ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดรุณีวัดแก้ว นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้ดำเนินกิจกรรมในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ติดขีดให้กับข้าราชการบรรจุใหม่ สังกัดสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ได้แก่ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ สอง คน และนักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการ หนึ่ง คน ในกรณีพิเศษที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ สอง และวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้กล่าวเปิดอบรม ไอ ที เอ สองพันยี่สิบสาม ให้กับประชาชนที่เข้ามารับฟังในกระบวนการต่างๆ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมอ้อมแก้ว ชั้น สอง เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ลงพื้นที่ชุมชนศรีสง่า หนึ่ง สอง สาม พร้อมด้วยสมาชิกสภา ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองช่าง เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาล เพื่อดำเนินการโครงการวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองช่าง และเจ้าหน้าที่กองช่าง เร่งดำเนินการซ่อมแซมถนนที่ชำรุดบริเวณชุมชนซอยทับทองเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง ส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้ผู้สูงอายุมีทัศนคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ณ ห้องประชุมอ้อมแก้ว สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้วเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว มอบหมายให้ปลัดเทศบาลเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมประชุมประชาคมช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับประสบภัยจากฤดูฝนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติคณะรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมอ้อมแก้ว สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วได้เข้าร่วมประชุมความร่วมมือเพื่อดำเนินการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนจังหวัดปทุมธานี
รถไฟฟ้าโมโนเรล
แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมระบบขนส่งมวลชนโดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิแสงรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยกลุ่มองค์กรท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมหงส์มังกรชั้น สิบสอง สำนักงานเทศบาลนครรังสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วเป็นประธานในการเปิดประชุมโครงการช่วยเหลือประชาชนครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ปลัดอำเภอลำลูกกา ท้องถิ่นอำเภอลำลูกกาตัวแทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปทุมธานี ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าสำนักปลัด ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่งานป้องกัน เจ้าหน้าที่เทศกิจ และผู้แทนประชาชนเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมบัวแก้วชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันอนุบาลลำสามแก้วเกมครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูโรงเรียนภายใต้สังกัดเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นอนุบาล โดยภายในงานมีการแข่งขันฟุตบอลชาย วิ่งแข่งชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว และอื่นๆ ทั้งนี้มีกิจกรรมแข่งขันสัมพันธไมตรีระหว่างผู้บริหารครูและผู้ปกครองที่เข้ามาในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาล ลงพื้นที่ร่วมกับผังเมืองจังหวัดปทุมธานี ป้องกันภัยจังหวัดปทุมธานี ตรวจดูความพร้อมของการวางแผนระบบป้องกันเหตุอัคคีภัยและภัยต่างๆ บริเวณห้างสรรพสินค้าในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย ออกปฏิบัติงานด้านสาธารณูปโภค ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และพื้นที่ข้างเคียงที่ขอกำลังสนับสนุนเข้ามา ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองช่าง ด้านสาธารณูปโภค ตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองคลัง ลงพื้นที่ออกให้บริการประชาชนในการจัดเก็บค่าขยะมูลฝอยเคลื่อนที่ภายในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ขอจบการรายงานกิจกรรมเทศบาลเมืองลำสามแก้วไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในการรายงานกิจกรรมครั้งต่อไป สวัสดีครับ